สวัสดีค่ะมาพบกับเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตรถ SUV ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นรถที่น่าซื้อมากๆนะคะ ขายดีด้วยนะคะ รุ่น SUV นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์สำหรับรถครอบครัวได้เลยนะคะ รถ 5 ที่นั่ง รถ 7 ที่นั่งเรามีให้เยอะมากๆนะคะ รถที่คัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน และที่สำคัญนะคะ รถคัดดีมาตั้งแต่ต้นน้ำแล้วทำความสะอาดทุกวันด้วยนะคะสำหรับรถของเราลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะสำหรับรถ SUV นะคะก็จะได้เป็นรถ 5 ประตูนะคะ รถ 5 ประตูอเนกประสงค์สามารถวางข้าววางของหรือว่าเดินทางไกลนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมีทั้ง Honda CR-V แล้วก็จะมี Toyota นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ มีไปถึง Toyota CHR เลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะ วันนี้จะพาดูแต่ละคันนะคะ คันไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota CHR นะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบแบบเบนซินนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8 มิตรนะคะ ปี 2018 ราคา 529,000 บาท ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเทาสีบรอนซ์คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่น่าสนใจมากๆหนึ่งนะคะ เขาจะมีความสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็เป็นรถที่เดินทางไกลนะคะ ขับดีขับสบายนะคะ ออปชั่นดีคันหนึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ 529,000 บาท จัดไฟแนนซ์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะใครสนใจนะ รถปี 2018 ไมล์60,000 เท่านั้นนะคะ ด้านในโอ้โหน่าขับมากๆนะคะ คันนี้นั่งสบายนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เพราะว่าเบาะของเขาจะรองรับสรีระได้ดีนะคะ กล้องก็มีให้นะคะ กล้องหลังมีให้นะคะ รถคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ระบบเบรกมือเขาได้เป็นแบบไฟฟ้านะคะ หน้าจอมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ได้แอร์ออโต้มานะคะ เป็นรถที่ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ใครสนใจ SUV รุ่นนี้นะคะ Toyota CHR นะคะ 529,000 บาทนะคะ ปี 2018 คันนี้ก็สามารถติดต่อเกได้นะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ คัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีwarranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับ Toyota นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นระบบแบบไฮบริดด้วย มีความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นตัว 1.8 Hybrid Smart นะคะ รถปี 2022 กับเลขไมล์70,000 ราคา 699,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 ประมาณนี้เลยผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 เท่านั้นนะคะ ได้รถออปชั่นดีสมรรถนะดีนะคะ ช่วงล่างนิ่มนวลแนะนำเลยนะคะ แล้วมีความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับระบบแบบไฮบริดนะคะใครสนใจสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อเกได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันอยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นแบบ Hybrid Smart นะคะ ได้เป็นเบาะหนังใช้งานง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายนั่นเอง หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนรับรถเราปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสดปรึกษาเรื่องของการซื้อรถกับเก๋ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถออปชั่นดีที่น่าใช้สำหรับรถ SUV นะคะ สนใจคันนี้ติดต่อกันเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 2021 นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับ 7,000 เท่านั้นนะคะ ราคา 739,000 บาท ได้เป็นสีเทานะคะถือว่าเป็นสียอดนิยมสีสวยมากนะคะ มาพร้อมกับแม็กหล่อๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวพรีเมียมได้อะไรมาบ้าง เมื่อกี้พาดูรุ่น Smart แล้วนะ มาดูตัวพรีเมียมกันนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะ คันนี้นะคะ L Auto มีให้นะคะก็ถือว่าเป็นรถ SUV 5 ประตูที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งออปชั่นดีนะคะ สมรรถนะดี เดินทางต่างจังหวัดบอกได้เลยว่าขับสบายมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ เบาะด้านหลังพับได้custom ได้เลยนะคะ วางข้าววางของได้เยอะ แล้วก็มีแอร์หลัง มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ก่อนรับรถอย่างที่เกดแจ้งไปนะคะ จะทำสปาด้านนอกด้านในเช็ครายละเอียดทั้งหมด warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้อีกนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นๆบ้างนะคะสำหรับฝั่งนี้จะเป็นตัว Honda นะคะ Honda CRV สำหรับฝั่งนี้นะคะจะมีทั้ง Honda CRV นะคะ ตัวขับ 4 ขับ 2 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะคะ มานำเสนอเลยนะคะ SUV ที่ขายดีมากๆนะคะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจสมรรถนะดีนะคะ ถือว่าเป็นรถที่smooth มากเวลาขับเดินทางไกลนะคะ เครื่องยนต์นุ่มนวลนะคะ เลือกเป็น CRV ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันสีขาวคันนี้นะคะสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว CRV 2.4e นะคะ ปี 2021 ไมล์การใช้งานเพียง 90,000 นะคะ ราคา 779,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ ได้เป็น 7 ที่นั่ง มีการตรวจรถจากบริษัทชิคเรียบร้อยนะคะ มีใบเซอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวขับ 2 นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวขับ 2 ใครสนใจนะคะสำหรับ CRV นะคะ น่าสนใจนะ คันนี้นะคะสำหรับครอบครัวเดินทางไกลได้นะคะ เดินทางใกล้ไกลนะคะ ดูเบาะหลัง เบาะหลังนะคะ แถว 3 แทบไม่ได้แกะพลาสติกเลย ความคุ้มค่าคันนี้นะคะ แถว 3 เขาไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วด้านในก็กว้างขวางมากๆนะคะ แอร์หลังมีให้พร้อมเลยนะคะ เป็นรถออปชั่นเดียวรุ่นหนึ่งเลยที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งขับ 2 สีขาวคันนี้ 779,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์การใช้งานแค่ 90,000 กิโลนะคะ สนใจก็ติดต่อเก๋ได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งสีเทาดำนะคะสำหรับคันนี้มีการปรับราคาลง 20,000 นะคะ ถ้าสนใจนะคะสำหรับ 2.4e คันนี้นะคะ จากราคาเดิม 819,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปี 2021 นะคะ ไมล์การใช้งาน 101,000 นะคะ เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ เป็นรถออปชั่นดีรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ สีเทาดำนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน ยางมิชลินไพมอซี่ให้มาเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นรถน่าใช้เลยนะคะ เป็นตัวขับ 2 นะคะคันนี้เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ CRV นะคะถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นดีแล้วก็สมรรถนะดีมากๆ เครื่องยนต์นุ่มนวลนะคะ เดินทางไกลนี่สะดวกมากๆเลยนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction push start ให้มานะคะ หน้าจอ touchscreen ให้มาเรียบร้อยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เป็นรถที่น่าใช้สำหรับครอบครัวเดินทางไกลๆนะคะ คันนี้เก็บบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ ราคาปรับลงด้วยนะคะ มีการปรับราคาลงจาก 819,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นรถที่สวยพร้อมใช้ มีใบ cer มี warranty ให้หลังการขายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ และมีอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวขับ 4 นะคะ เป็น Honda CRV 2.4 ES นะคะ ตัวขับ 4 รุ่นนี้ได้เป็น 5 ที่นั่งนะคะ 5 ที่นั่งนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขาจะมีที่วางข้าววางของเยอะนะคะ ปี 2021 กับราคา 799,000 บาท เลขไมล์การใช้งาน 120,000 กิโลนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Honda CRV คันนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังวางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็น 5 ที่นั่งนะคะ แถมเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะ สายลุยไม่ควรพลาดต้องพูดงี้เลยไปที่ไหนก็สามารถลุยได้นะคะ คันนี้สนใจนะคะ ราคา 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าได้รถออปชั่นดีๆ smooth ด้วยนะคะ สมรรถนะดีนะคะ เดินทางใกล้ไกลเลือกคันไหนนะคะ สนใจคันไหนติดต่อเก๋ได้สำหรับรถ SUV นะคะ มีให้เลือกหลายคันมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่เก๋พาดูนะ ยังมีหลาย ๆ คันที่น่าสนใจนะคะ วันนี้พาดูที่รถที่เลือกคัดมาให้เรียบร้อยนะคะ อยากได้ขับ 4 ขับ 2 ติดต่อเก๋ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะจะมารีวิวรถให้ชมกันอีกนะคะ รถสวยน่าใช้คิดถึงเพชรยนต์ได้เลยสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ เพราะว่า 1 มี warranty หลังการขายให้ มีช่างตรวจรถมีใบ cer ให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยได้รถดีๆ ไปใช้งานกันแน่นอน ซื้อแล้วสบายใจนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์เปิดมา 27 ปีแล้วประสบการณ์ขายมากกว่า 27 ปีขนาดนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ สนใจมาดูรถมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์เก๋ได้เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ